สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับอนงชาแนล สาวบ้านทุ่งกับการพาชมธรรมชาติ และความสวยงามของอีสานใต้ วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับ ปราสาทหิน ซึ่งปราสาทหินนี้ มีมายาวนานมาก เวลานี้พร้อมแล้ว เราไปพบกับกู่คันธนาม กู่คันธนาม เป็นโบราณสถานที่ประกาศขึ้นโดยกระทรวงวัฒนธรรม สำหรับกู่คันธนามตั้งอยู่ที่บ้านคันธนาม ตำบลยางคำ อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด ประกาศขึ้นทะเบียนกรมศิลปากร เป็นโบราณสถานกู่คันธนาม เนื้อที่สองไร่สามสิบห้าตารางวา โบราณสถานกู่คันธนามตั้งอยู่ในบริเวณเดินดินทรายขนาดใหญ่ มีทางหลวงหมายเลข สองศูนย์แปดหก สุวรรณภูมิราศีสไลย ผ่านกลางเดินดินทรายกู่คันธนามอยู่ทิศตะวันตกของแนวถนน ปัจจุบันอยู่ติดที่พักสงฆ์กู่คันธนาม เขตที่ดินสาธารณะดงกู่ สำหรับปราสาท ปราสาทหิน ส่วนยอดของปราสาทประธาน ถูกก่อขึ้นเพื่อทำเป็นอุโบสถ ซึ่งภายในปราสาทประธานมีร่องรอยการขุดรื้อหาของมีค่า มุกด้านหน้าปราสาทถูกต่อเติมใหม่ เช่นเดียวกับผนังเรือนธาตุภายในห้องบริเวณบรรณาลัยถูกรื้อหาของมีค่า มีชิ้นส่วนหลังคาหล่นอยู่ภายใน กำแพงรอบปราสาทที่โผล่พ้นดินขึ้นมาถูกก่อขึ้นใหม่เกือบทั้งหมด ยกเว้นทางด้านทิศใต้ที่ยังคงเป็นเดิมของโคปุระทางด้านทิศตะวันออก ปราสาททรุดพังลงมาสภาพโดยทั่วไปถูกดินกลบ เนื่องจากภายในปราสาทถูกใช้ทำกิจกรรมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งถูกปรับพื้นที่ให้เรียบ บริเวณเส้นกำแพงด้านในมีต้นไม้ใหญ่ประเภทยาง ไม้เค็ง ทางด้านทิศตะวันตกของปราสาทประธานมีการเคลื่อนย้ายส่วนประกอบสถาปัตยกรรม หลังจากรื้อถอนอาคารต่างๆ พระสงฆ์ได้ก่อสร้างเอาไว้ และขุดแต่งดิน คลุมโบราณสถานออกแล้ว ได้พบโบราณสถานอยู่ ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร เมื่อยก หินคลุมออกตัวอาคารออกแล้วพบว่า วัตถุมีความสำคัญต่อการศึกษาเกี่ยวกับ ศาสนสถานนี้ยังคงสมบูรณ์อยู่ จากการสำรวจขุดพบว่าแผนผังของปราสาทกู่คันธนามีลักษณะเป็นโบราณสถานประเภทอโรคยาศาลหรือโรงพยาบาลอย่างชัดเจน การก่อสร้างใช้ศิลาแลงเป็นวัตถุหลักในการก่อสร้าง จะใช้หินทรายในส่วนนี้รับน้ำหนักและแกะสลัก สระน้ำประจำอโรคยาศาลทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือถูกรื้อออกไปจนหมดแล้วนำมาก่อเรียงขึ้นใหม่จนไม่สามารถศึกษา ถึงรูปแบบเดิมได้แล้ว กำแพงที่ล้อมรอบปราสาททั้งสี่ด้านส่วนที่จมอยู่ในดินยังคงในสภาพเดิม มีการทรุดเนื่องจากการยุบตัวของดินที่รอบกำแพง แต่แนวกำแพงด้านทิศใต้ยังคงสมบูรณ์ดี แนวกำแพงด้านทิศตะวันออก บริเวณมุมด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ใต้แนวกำแพงทำเป็น รางน้ำไหลออกลงสู่สระที่อยู่นอกกำแพง กึ่งกลางแนวกำแพงมีโคปุระตั้งอยู่โคปุระมีลักษณะเป็นรูป กากบาท มีประตูทางเข้าซึ่งอยู่ ทางด้านทิศตะวันออก ไปทะลุออก ทางด้านทิศตะวันตกตรงกลางเป็นห้องโถง มีห้องกำแพงเป็นห้องเล็กๆอยู่ทางด้านเหนือและใต้ ในการขุดพบ ประติมากรรมหินทรายรูปพระโพธิสัตว์อโว โลกิเตศวรสี่กรในบริเวณห้องโถง ห้องกลางถัดจากโคปุระ ไปทางทิศใต้มีประตูเล็กๆอยู่บนแนวกำแพงด้านทิศตะวันออกโคปุระ มีร่องรอยของหลุมเสาต่อเนื่องจากมุกหน้าปราสาทประธาน มาจนถึงประตูด้านทิศตะวันตกและโคปุระ ซึ่งแต่เดิมน่าจะเป็น หลังคา คลุม เนื่องจากมีสภาพที่เป็นโบราณสถาน เนินทรายจึงทำให้ลานหินมีลักษณะเป็น ลูกระนาด จากการทรุดตัวของพื้นที่เช่นเดียวกับอาคารอื่นๆ มุกมีลักษณะเตี้ยกว่าปราสาท โดยอยู่ในระดับเดียวกับลานหินภายในมุกทำเป็นบันได เข้าไปในห้องปราสาทประธานทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของปราสาท ก็เป็นอาคารบรรณาลัยใกล้กับลานหิน ทางด้านทิศใต้มีแผ่นหินทรายสีเขียว มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมปักอยู่สามแผ่น ซึ่งแต่เดิมอาจจะมีสี่แผ่น พบจารึกจากการยกหินตั้งที่หน้าบรรณาลัย ลักษณะแบบเดียวกับจารึกที่พบในอโลคยาสารหลายๆแห่ง ภายในบริเวณบรรณาลัย พบว่ามีการปูด้วยศิลาแลงแต่บางส่วนถูกรื้อออกจากการขุดหาของมีค่า สำหรับปราสาทกู่คันธนาม ปัจจุบันนี้เป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนโดยทั่วไป มีรูปปั้นท้าวกู่คันธนาม อยู่ฝั่งถนนตรงข้าม ซึ่งจะมีงานประจำปีทุกปีในเดือนห้า สำหรับกู่คันธนาม เป็นที่ทราบกันดีว่าสมัยขอมรุ่งเรือง พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดได้สร้างอโลคยาสารหรือโรงพยาบาลขึ้นเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณแผ่นดินในการที่จะรักษาผู้ป่วย เนื่องจากราชโอรสได้ป่วยไข้ จึงตั้งปณิธานจะสร้างโรงพยาบาลรักษาผู้คนให้ทั่วแคว้นแคว้นแห่งนครของขอม ปัจจุบันนี้จึงเป็นที่มาที่ไปและสามารถค้นพบศึกษาได้ในชิ้นส่วนประวัติศาสตร์ที่ได้จารึกซึ่งขึ้นทะเบียนแล้วของกรมศิลปากร ท่านสามารถที่จะไปเยี่ยมชมเที่ยวชม และวันนี้อนงชาแนลพาเที่ยวพาชม ก็ได้นำทุกท่านมาที่จะได้ชมปราสาทเก่าแก่นี้ เพื่อเป็นการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์และเป็นการศึกษาทางประวัติศาสตร์โบราณขอม หวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขในการรับชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆด้วย ขอบคุณและสวัสดีครับ